ใช่หลังใหญ่ครับผม400ตารางเมตรครับหลังนี้400เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับแต่400ครับหลังนี้ นะครับฝากไว้ด้วยครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังจะสร้างหรือเจ้าของบ้านที่มองหาช่างอยู่นะครับ ฝากบริษัท KR888 Enterprise ไว้ใน ดวงใจสักนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ นะครับยามเย็นครับวันนี้นะครับ นี่ วันนี้ทั้งวันเลยครับเหนื่อยมาก นะครับ อันนี้ช่างได้กลับบ้านไปแล้วนะครับ รอช่างกลับบ้าน นะครับเพราะว่าเดินชนกันเยอะแยะเลยช่างหลังคาช่างสระช่าง ฝ้านะครับผม นะครับ ก็วันนี้นะครับนี่ มาหลังใหญ่นะครับ กำลังจะปูกระเบื้องแล้วนะครับฝ้าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เหลือเดินท่อน้ำร้อนนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ เฮ้ยช่างสองคนเลยเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ หลังนี้นะครับเป็นหน้างานที่บ้านเพนะครับผม บ้านเพนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะครับช่างนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียหน่อย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียก่อนนะครับผมทีมงานนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้งานต่อนะ ครูผ่านไลฟ์นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะไม่มีห้องเลยนะครับจะเป็นห้องอยู่ชั้นบนอย่างเดียวเลยคือ3นอน2น้ำอยู่ชั้นบนเลยนะครับชั้นล่างจะเป็น1ห้องทำงานนะครับผม1ห้องทำงานกับ1ห้องน้ำนะครับผม กับเป็นพวกโซน ห้องโถงนะครับสำหรับรับแขกเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับใครที่กำลังจะสร้างบ้านงบประมาณตั้งแต่7ล้านจนถึง10ล้านนะครับอย่าพลาดครับ ชมผลงานผมก่อน มาดูผลงานผมก่อน นะครับ มาดูหน้างานจริงมาคุยกับเจ้าของบ้านเลย เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างโรจน์สักนิดนึงนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่อำเภอ เมืองนะครับตำบลบ้านเพจังหวัดระยองนะครับผม ลองดูนะครับใครที่กำลังจะสร้างบ้านแนวนี้นะครับเข้ามาดูไลฟ์ผมก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยเดี๋ยวพาเข้าไปชมงานนะครับตอนนี้ก็จะได้เห็นคืองานหลังคางานก่อฉาบงานบัวนะฮะแล้วก็งานฝ้างานไฟ นะครับเดี๋ยวชมกันครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชม ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องการทำการ clearing อีกนะครับเพราะว่ามีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็บ้านโมเดิร์นด้านหลังนะครับแล้วก็ทีมฝ้า กำลังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับหลังนี้นะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับแต่ที่จริงๆแล้วถ้าวัดเป็นห้องก็คือ4ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับผม นี่นะฮะงานบัวใหญ่นะครับอันนี้ขนาด30เซนนะครับเนี่ย30เซนนะครับอันนี้เราบัวเราหล่อปูนเต็มนะครับทีมช่างเราเป็นหล่อปูนเต็มนะครับไม่มีกวงกลางนะครับเราเต็มนะครับปูนเต็มหมดนะครับ เนี่ยฮะ อย่างดีนะครับของเราใช้แต่อย่างดีนะครับของดีแน่นอนนะครับ ตอนนี้กระเบื้องก็ได้ทำการมารอหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับส่วนข้างบนกับข้างล่างนี่ครับจะเป็นระเบียงทั้งหมดเลยนะครับนี่ระเบียงเดินรอบเป็นตัว L นะครับ เข้ามาก็อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบ้านนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบ้าน เข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องโถงทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นห้องโถงทั้งหมดนะครับห้องโถงอันนี้ก็ทำฝ้าอยู่นะครับ ฝ้าก็จะเป็นโซนนี้นะครับ กับโซนนี้จะต่างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าระดับระยะของตัวบ้านคานจะต่างกันนิดนึงครับ อันนี้ก็ดูงานระบบนะครับ กำลังจะปิดฝ้าแล้วนะครับ วันนี้ก็มาคุยงานกล้องนะครับกล้องทั้งหมด8ตัวนะครับผมหลังนี้ตอนนี้ก็ทำการจะปิดฝ้าแล้วอันนี้ก็คือหลุม ห้องโถงนะครับ นี่อันนี้งานระบบเรานะครับ นี่ นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับลองนะครับลองแชร์ ลองเปิดใจกับบริษัทเล็กๆอย่างช่างโรจน์นะครับ บริษัท KR888 Enterprise นะครับแล้วก็จะมีนะครับนี่มีท่อน้ำร้อนนะครับท่อน้ำร้อนเดินนู่นเลยนะครับท่อน้ำร้อน อันนี้เป็นงานนอกนะครับที่เราเพิ่งมาติดตั้งเพราะว่าเจ้าของผมถามเจ้าของบ้านก่อนว่าติดตั้งไหมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานระบบประปาข้างบนนะครับนี่ จะมี นะกันกลิ่นนะครับ เอียง45นะครับนี่นะดู ระบบงานไฟโอ้โหรับรองว่างานไฟเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับนะครับถ้าเทียบกันในจังหวัดระยองนะครับผมมั่นใจนะครับ ว่าทีมงานไฟผมไม่แพ้ช่างจังหวัดไหนแน่นอนเอาจังหวัดระยองพอครับ <laughs> นะครับอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงแล้วก็เดินไป ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นห้องสำหรับรับแขกนะครับ2เมตรคูณ2เมตรเท่านั้นนะครับ2เมตรคูณ2เมตรนะครับ นี่นะฮะช่างก็ได้ทำการฉาบแล้วเพื่อจะการ ทำการปูกระเบื้องนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องทำงานเลย ก็เทียบเป็นห้องนอนห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นห้องทำงานเลยนะครับ4เมตร50คูณ5เมตร50นะครับถ้าจำไม่ผิดห้องเนี้ยชัวร์ นะครับเนี่ยส่วนแล้วก็เป็นห้องเป็นกระจกนะครับกระจกเยอะมากแล้วเดินออกมาก็จะเป็นเนี่ยครับนี่ เสาเยอะนะครับนี่นะครับก็จะเป็นงาน โค้งนะครับนี่งานโค้ง นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็จัดเป็นหนึ่งห้องนะครับ ส่วนห้องนี้จะเป็นสำหรับ สำหรับห้อง control นะครับ จะเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่ใช่หม้อต้มจะอยู่ในนี้นะครับ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยนะ เราก็จะมาในนี้หมดเลยนะครับ เข้าไปชมชั้นบน ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นสระว่ายน้ำ กับอันนั้นเอาไว้จัดโซน อเนกประสงค์ของเจ้าของบ้านก็ทำเพิ่มมาทีหลังนะครับผม แล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือเราไม่สามารถมุงได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำช่องฝ้าด้านบนก่อน ต้องทำฝ้าด้านบนก่อน แล้วก็ถึงจะมามุงนะครับ คือทาสีทำอะไรให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยมุง โซนนี้จะเป็นครัวทั้งหมดเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนครัวทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมาเป็นสระว่ายน้ำนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนี่นะฮะนี่ สระว่ายน้ำแล้วก็อันนู้นก็จะ เป็นที่อเนกประสงค์ แล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำตรงนู้น แล้วก็จะเป็นระเบียงสระน้ำนี่ ระเบียงสระรอบเลยนะครับเนี่ยระเบียงสระรอบ นี่นะครับ ไม่โอ้กระจกเยอะมากไอ้ที่เห็นเว้าๆเนี่ยกระจกหมดนะครับ เนี่ยที่เห็นเว้าๆเนี่ยกระจกหมดเลยนะครับ เขามาดูแล้วนะครับ นี่งานฝ้าชั้นล่างยังไม่เสร็จนะครับเราไปชั้นบน แชท นี่นะฮะ โอ้โหเนี่ยเสียวเลยนะครับเนี่ย เสียวเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ขึ้นมาถ้าเลี้ยวซ้ายนี่นะครับ จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนซ้าย ห้องนอนขวานะครับ แล้วก็จะมีระเบียงของแต่ละห้องเลยนะครับ ผม นี่ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับ นี่หลุม ในห้องก็จะเป็นหลุมเหมือนกันนะครับ นี่ ตรงนี้ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ ยังสวยเลย แล้วก็นี่ก็จะมีระเบียงของแต่ละห้องนะครับ นี่นะครับ อันนี้ทำไมเป็นสีขาว อันนี้ทำไมเป็นสีเขียว อันนี้ทนชื้นนะครับ ทนชื้น อันนี้ธรรมดานะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็จะมีห้องแต่งตัว ห้องนี้จะมีห้องแต่งตัว แล้วก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนี้3.50 เมตร ห้องนี้ความกว้าง3.50 เมตรคูณ4.50 เมตร นะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเห็นระเบียงข้างหน้านะครับ ด้านหน้า นี่เจ้าของบ้านทำรั้วด้านหน้าด้วย แล้วก็ทำโรงรถตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำรางน้ำรอบบ้านอีกนะครับ งานเพิ่มเติม แล้วก็เทถนนทั้งหมด แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ครับ ก็คือต้องเก็บไปก่อน ยังไม่ได้ โอเคนะครับ ข้างบนนี่2ห้องแล้วนะฮะ ข้างบนนี่2ห้องแล้วนะครับ เดินมาก็จะเป็นโถงตรงกลาง แล้วก็จะเป็นออกระเบียงสองช่องเลยเห็นไหม เป็นดีไซน์นะครับ เป็นดีไซน์ พอมาปุ๊บนี่อันนี้ห้อง master เลย5เมตร50คูณ5เมตร50 100% ห้องนี้ใหญ่มาก5เมตร50คูณ5เมตร50ปุ๊บ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัว ห้องนี้จะเป็นห้องแต่งตัวหรือตู้เสื้อผ้าก็ว่านไป แล้วส่วนห้องนี้3เมตรคูณ3เมตรนะครับ3เมตรคูณ3เมตรแน่นอนนะครับอันนี้จะเป็น ห้องน้ำที่มีอ่างนะครับอ่างจากุซี่ นะครับผม เราอยู่ชั้นบนนะครับ เราก็จะให้เห็นนะครับนี่ ชั้นบนก็จะชมบรรยากาศนี้ได้นะครับผม แหลมๆนะครับเสร็จสวยแน่นอนครับผม เสร็จแล้วสวยแน่นอนก็หลังนี้ก็4ห้องนอน3ห้องน้ำนะฮะถ้าเทียบเป็นห้องนะถ้าเทียบเป็นห้อง นี่นะกระจกมหาศาลเลยนะครับผม กระจกมหาศาลเลย โอเคใครที่เข้ามานะครับ เข้ามาชมผลงานจริงได้นะครับผมเข้ามาชมผลงานจริงได้นะครับ ไม่ห่วงนะครับเพราะตอนนี้ก็ ดำเนินงานไปได้ประมาณ 70% แล้วนะครับตอนนี้ ประมาณ 70% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอฝ้าเสร็จก็จะทำการปูกระเบื้องนะครับ ทำการปูกระเบื้อง นะครับตอนนี้กระเบื้องก็มาครบแล้วนะครับ ช่างก็มานอนรอแล้ว ช่างก็มานอนรอแล้วนะครับ ใครที่กำลัง จะสร้างบ้านแนวนี้นะครับตั้งแต่5ล้านขึ้นไปนะครับ มาชมผลงานผมก่อนนะครับ มีให้หลายหลังเลยนะครับที่ระดับ5ล้านขึ้นไปนะครับมีหลายหลังเลยนะครับใครที่เข้ามานะครับ1นะครับช่างมีตัวตนนะครับ2ช่างไม่โกงนะครับสืบประวัติช่างได้นะครับมั่นใจช่างได้ว่าได้งานคุณภาพแน่นอนนะครับ ทุกๆงานนะครับทุกๆช่วงมีคนตรวจเช็คนะครับ เรามีคนตรวจเช็คนะครับทั้งโฟร์แมนและวิศวกรนะครับ นะฮะ แต่เราก็ วิ่งมาตรวจสอบก็คือเป็นการ recheck ของทีมงานเราเอง ผมจะเป็นอย่างนี้นะคือสุ่มตรวจ นะฮะสุ่มตรวจแต่งานไม่มีอะไร 100% นะครับก็จะมีหลุดบ้าง แต่ ถ้าเจ้าของบ้านบอกเรารีบมาแก้เลยทันทีนะครับ น่าจะดูเหนื่อยๆนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ฝ้าใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าพลาดนะครับ บ้านหลังนี้7ล้านนะครับใครกำลังสร้างบ้านแนวนี้นะครับนี่ กึ่งคฤหาสน์นะครับกึ่งคฤหาสน์แล้วนะครับตอนนี้ช่างโรจน์มาระดับนี้แล้วนะฮะ ช่างโรจน์มาในระดับนี้แล้ว นะครับมั่นใจได้เลยว่าเราทำเสร็จทำจบ นะฮะ12ล้านก็ทำมาแล้วนะครับ12ล้านก็ทำมาแล้วนะครับยังไม่ได้ไปเก็บเลย ยังไม่ได้ไปเก็บตังค์นะครับบ้านเสร็จไปแล้วเจ้าของบ้านอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ คือ พัฒนาไปเรื่อยๆครับผมพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดนะครับเราไม่หยุดแน่นอน นะครับ เราไม่มีช่างช่วงนะครับบอกก่อน เราไม่จ้างช่างช่วงไม่ไปหาช่างที่อื่นไม่ไปหาอะไรเลยจะเป็นทีมงานที่เป็นครอบครัวนะครับเราก็แยกแตกแยกออกไปนะครับ เราถึงมั่นใจว่างานเรามีคุณภาพ แน่นอน นะครับแล้วตัวเจ้าของบริษัทเองก็เชื่อถือได้นะครับ เชื่อถือได้รับประกันเลยว่าทำจบนะครับงานได้คุณภาพตรงตามหลักวิศวกรรมนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยเรื่องโกงตัดไปได้เลยนะครับตัดบริษัทนี้ไปเลยไม่มีทางครับเช็คประวัติได้ นี่นะงานสวยใช่หลังใหญ่ครับผม400ตารางเมตรครับหลังนี้400เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับแต่400ครับหลังนี้ นะครับฝากไว้ด้วยครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังจะสร้างหรือเจ้าของบ้านที่มองหาช่างอยู่นะครับ ฝากบริษัท KR888 Enterprise ไว้ใน ดวงใจสักนิดนึงนะครับ เข้ามาคุยก็ยังดีครับไม่จ้างก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่ถ้าจ้างก็จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าจ้างก็จะดีมากๆเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็เป็นถือว่าเป็นกำลังใจให้แล้วนะครับ ใครที่มีญาตินะครับกำลังจะสร้างบ้านนะครับ ลองมาคุยกันสักนิดนึงนะครับเรามีครบหมดเลยนะครบวงจรทุกอย่าง ทุกอย่างที่คนอื่นมีช่างโรจน์มีหมด ทุกอย่างที่เจ้าอื่นมีช่างโรจน์มีหมดนะครับ จะดีหรือไม่ดีนะครับให้เจ้าของบ้านไปพิจารณาเอง พิจารณายังไงให้มาชมผลงานนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ